ขอเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ เราแต่ละคน ได้ตายแล้วด้วยการละเมิด และการบาป ครั้งเมื่อก่อนที่เราเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลก ตามเจ้าแห่งย่านอากาศ คือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟัง เมื่อก่อนเราทั้งปวงเคยประพฤติเป็นพรรคพวกกับคนเหล่านั้น ที่ประพฤติตามตัณหาของเนื้อหนัง คือการกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจ ตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่พระอาชญาตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่พระอาชญาเหมือนอย่างคนอื่น แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณา เพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้น ถึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาปพระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณของพระองค์ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าชำระเราด้วยกัน และขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราทุกๆวันตามพระทัยของพระองค์ เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ เหมือนดังองค์ ราชาเปลี่ยนจิตใจข้าหลายพระเจ้าค่ะ เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ เปลี่ยนแปลงทั้งหลายเถิด ทั้งหลายจะสวยงาม ในสายพระเนตรของพระองค์ เปลี่ยนทั้งหลาย ให้เป็นเหมือนกับพระทัยของพระองค์ ฮาเลลูยา เอเมนเอเมน ทรงสร้างเราทุกคน เราเป็นดินทราย สร้างตาม พระชายา เราน้อมใจ และกาย เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ใช่แล้วพระเจ้า ให้สิ่งสารพัดเก่าๆในชีวิตทั้งหลายนั้นร่วงไป และให้ทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตทั้งหลายนั้น เป็นสิ่งแห่งการทรงสร้างทั้งสิ้น เอเมน เอเมน ทรงสร้างเราทุกคน ทรงสร้างเราทุกคน เราเป็น ดินทราย สร้างตามพระชายา เราน้อมใจ ทรงสร้างเราทุกคน เอเมน ทรงสร้างเราทุกคน เราเป็นดินทราย สร้างตามพระชายาพี่น้องยืนขึ้นด้วยสิครับ แล้วบอกพระเจ้าว่าทรงสร้างเราทุกคน ทรงสร้างเราทุกคน เราเป็นดินทราย สร้างตามพระชายา เราน้อมใจ และกาย เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ เหมือนดังองค์ ราชา ขอพระองค์ทรงโปรดชำระทั้งหลาย ทั้งภายนอกและภายใน ขอพระองค์ทรงโปรดชำระทั้งหลาย ด้วยฤทธิ์แห่งพระโลหิตของพระองค์ ทั้งหลายจะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะสรรเสริญพระเจ้าต่อไปครับ เพราะว่าวันนี้เราเป็นประชาชาติที่พระเจ้านั้นทรงเลือกสรรให้เป็นชนชาติของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ขอทุกคนที่รับการทรงไถ่จากพระองค์สรรเสริญพระเจ้า ขอให้เสียงร้องของเรานั้นถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ขอความยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นของพระเจ้าขอพระสิริไอสวรรยานุภาพฤทธิเดชทั้งหลายเป็นของพระองค์และขอให้คำสรรเสริญจากปากของเราเป็นกลิ่นหอมในสายพระเนตรของพระองค์เอเมน ฮาเลลูยา ไว้ของพระเจ้าจะกลับไป และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์ชื่นใจจะดำรงผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระเจ้า ผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระเจ้าจะกลับไป และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์ชื่นใจจะดำรงอยู่นิรันดร์เขาจะได้รับเขาจะได้รับฮาเลลูยา การเล่าลมใจความเศร้าโศกการคำควรจะสูญหายไป ผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระเจ้าจะกลับไป และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์ชื่นใจอีกครั้งครับผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระองค์ ผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระเจ้าจะกลับไป และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์ชื่นใจบอกคนข้างๆครับคุณจะได้รับ คุณจะได้รับ การเล่าลมใจ การเศร้าโศก และการคร่ำครวญ จะสูญหายไปฮาเลลูยา ผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระเจ้าจะกลับไป และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์อีกสักครั้งครับ เขาจะได้รับ เขาจะได้รับ การเล่าลมใจขอบคุณพระเจ้า ความเศร้าโศกการคร่ำครวญจะสูญหายไปฮาเลลูยาผู้ที่ทรงไถ่ไว้ของพระเจ้าจะกลับไป และร้องบทเพลงแห่งความเป็นไทยและความสุขสันต์ชื่นใจและความสุขสันต์ชื่นใจ และความสุขสันต์ชื่นใจใช่แล้วความสุขสันต์อยู่กับเรา และความสุขสันต์ชื่นใจจะดำรงอยู่นิรันดร์ เยซูยอมไว้ชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีและเดี๋ยวนี้พระเยซู ยอมไว้ชน พระเยซูยอมวายชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีและเดี๋ยวนี้พระองค์ทรงพระชนอยู่ นี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัยพระเยซูวายชนเพื่อเราพระเยซูยอมวายชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีและเดี๋ยวนี้อีกสักครั้งครับ พระเยซูยอมวายชนพระเยซูยอมวายชนเพื่อไถ่คนพ้นมลทินขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงโปรดรักทั้งหลายจนถึงที่สุด ฮาเลลูยาฮาเลลูยา นี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศร้องถึงชัยชนะของพระเจ้า นี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราร้องถึงชัยชนะของพระองค์ฮาเลลูยานี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัยแห่งกางเขนเราประกาศชัยแห่งกางเขนเราประกาศชัย แห่งกางเขนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ผู้ทรงวายพระชนเพื่อข้าทั้งหลาย เชิญที่ประชุมนั่งครับ ในบรรดาสัตว์ป่าที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น งูฉลาดกว่าหมด มันได้ถามหญิงนั้นว่า จริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินผลจากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่า ผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้เรากินได้ เว้นแต่ผลต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้นพระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินหรือถูกต้องเลย มิฉะนั้นเราจะต้องตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า เจ้าจะไม่ตายจริงดอก เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า เจ้ากินผลไม้นั้นวันใด ตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าคือสำนึกในความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่า ต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วย ทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีกินด้วย และเขาก็กิน เราทุกคน ต่างได้เจนไปเหมือนแกะ เราทุกคนต่างได้หันไปตามทางของตัวเอง เราอยากทำอะไรเราก็ทำ เราอยากจะได้อะไรเราก็ไขว่คว้า โดยที่บ่อยครั้งเราไม่ได้พิจารณาว่า พระคุณของพระเจ้า ทรงกระทำในชีวิตของเราอย่างไร บ่อยครั้งที่ทั้งหลายสักแต่รับพระคุณของพระองค์ บ่อยครั้งที่ทั้งหลายบอกรักพระองค์แค่จากปากทั้งหลาย แต่ไม่ได้มาจากชีวิตของทั้งหลายที่ถวายเกียรติพระองค์ ช่วยข้างหลายด้วย พระเจ้าค่ะช่วยข้างหลายด้วย พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการพระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงดีแก่ข้างหลาย ขอทรงนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในชีวิตทั้งหลายเถิด นำทั้งหลาย ให้ตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์เจ้าอย่างถูกต้อง เปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ตามพระทัยสมบูรณ์ของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลงเทใจเราออกมา ถวายเกียรติแด่พระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงดี สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ พระเมตตา ดำรง ฮาเลลูยาพระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงใช่แล้ว พระคุณพระเจ้าไม่สิ้นสุด พระคุณของพระองค์เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งนักฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระคุณของพระองค์เจ้าไม่สิ้นสุด เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบพี่น้องครับบอกต่อไปครับพระคุณพระเจ้าไม่สิ้นสุดจากเราทั้งหลาย เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำอีกสักครั้งครับสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาลพระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระองค์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงพระคุณพระเจ้าไม่สิ้นสุด เอเมน เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบ พระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาลพระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ฮาเลลูยา ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ ผู้ซึ่งมีพระคุณไม่สิ้นสุดในชีวิตทั้งหลาย ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
พระเจ้าข้าพระองค์ทรงดีเสมอ พระองค์ไม่เคยสาย แม้ว่าบางครั้งข้าหลายจะใจร้อนมากไปหน่อย แต่ข้าหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมาในวันเวลาที่ถูกต้องเสมอ ข้าพระองค์คิดถึงอับราฮัมเมื่อเขาพระองค์ทรงสัญญากับเขาว่าพระองค์จะประทานบุตรให้กับเขา พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงดีกับเขาจริงๆ เจ็ดสิบห้าปี เมื่อเขาอายุเท่านั้นพระองค์ได้ทรงสัญญาว่าจะประทานบุตรให้กับเขา ทั้งที่ภรรยาเป็นหมัน พระเจ้าก็ประทานให้กับเขาเมื่ออายุหนึ่งร้อยปี เขารอคอยพระเจ้ายี่สิบห้าปี แต่ตลอดยี่สิบห้าปีบางครั้งเขาอาจจะผิดพลาดอาจจะใจร้อนไปหน่อย แต่พระเจ้าทรงดีเสมอ พระทรงดี พระทรงดี
พระทรงดี
ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงอีกครั้งครับพระทรงดี พระทรงดี พระทรงดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอมอบชีวิตไว้ในหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงแสนดี ผู้ทรงประทานสิ่งที่ดีให้กับข้าหลายเสมอ ขอวางใจในหัตถ์ของพระเจ้าผู้สูงสุดผู้ทรงรักข้าหลายผู้ทรงดีต่อข้าหลายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนจะนั่งครับ